วงการบันเทิงเป็นโลกที่เจิดจ้าห่างไกลจากโลกความเป็นจริง ฉัน โซเดซากิ มาคุรุ เป็นผู้จัดการของดาราคนนั้น
ขี้เกียจทำงานจัง
ดีแหละความเป็นจริง คุณจิกาซากิ
เรียก Chisaki สิ
คุณจิซากิ
จี้จังก็ได้นะ
นั่นมันก็ จิกาซากิ จิซากิ เป็นเด็กใหม่ดาวรุ่งที่ฉันรับผิดชอบอยู่ มักจะพูดเอาแต่ใจอยู่เสมอ คิดจะหยามผู้จัดการคนใหม่อยู่งั้นเหรอ
คุณจิกาซากิ วันนี้ขอฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะทางนี้เองก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ
ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ
แอบได้เก่ง สมกับเป็นดาวรุ่ง ยังไงก็เถอะ ถ้าทำงานจะยอมทำอะไรให้ก็ได้นะ
เอาไว้ที่หลังเดี๋ยวขอนอนก่อนนะ อะไรก็ได้ ถ้ามาคุรุจังยอมเล่นด้วยแล้วก็จะพยายามทำงานดู
เอ๊ะ ไม่ได้ค่ะ ฉันอยู่ในเวลาทำงาน
ไหนบอกว่าอะไรก็ได้ยังไงล่ะ
อะไรก็ได้คือ ต้องอยู่ในขอบเขตที่ทำได้ค่ะ อย่างเช่น ปอกเปลือกลูกพีชเป็นต้นค่ะ
งั้นปอกเปลือกส้มให้หน่อย ถ้าไม่ยอมเล่นด้วยฉันจะเขียนว่าไม่สนใจในแบบสอบถามล่วงหน้าของรายการ
หยุดเลยนะ ถ้าเขียนไปแบบนั้นจะกลายเป็นคาแรคเตอร์หยิ่งๆไป
คุณพูดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเนี่ย
ซ่อนจุดขายอื่นๆ
มาคุรุจังขยันจัง